ตัดต่อบ่เป็นเลย
วันนี้ ทำเมนูอะไรครับเชฟละ
ข้าวผัดไข่ครับ
ข้าวผัดไข่ อืมข้าวผัดไข่ ไข่อะไรบ้างครับใส่อะไรบ้าง
ใส่ไข่นะคั่วไข่ครับ
อันนี้คั่วไข่เสร็จแล้วปุ๊บ
ครับไปก็เอาข้าวลงเลยครับ
ข้าวลง
ข้าวลงไป ใส่ข้าวนะ
ข้าวเต็มๆครับ ข้าวเบิดหม้อ จงไว้สักหน่อยกินกับคั่ว
อืม
กลิ่นนี้น่ากินมาก
ลงไป
หมดเดือดที่หาย ต้องยีข้าวด้วย อันนี้ใช้ข้าวอะไรทำครับเนี่ย
ข้าวหอมมะลิ
หอมมะลิ
หอมมะลิใหม่เลย หอมหอมกลุ่มกลุ่ม กรุบกรุบกรุบกรับกรุบกรับ เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
น้องสาวหุงไม่สุก
สองมือสุก
พูดไปนั่นสิ เธอนี่ดิสเครดิตแล้วเนี่ย
ต้องมีเคาะด้วยที่จับมันยาวโหดเนาะ
นี่แหละเชฟยาวๆ
เหมือนปาก เหมือนเหมือนกว่า
กลัวกลัวเชฟกลัวน้ำมันกระเด็นไง
เออว่าอยู่กำลัง
ต้องที่จับยาวๆไง
กำลังจะพูดอยู่เหมือนเหมือนแบบว่าทำให้เผื่อแบบน้ำมันกระเด็นเราทอดอ่ะ
เออ
ยังคิดอยู่อ่ะ กินข้าวผัดกับอะไรครับเนี่ยโหน้ำมะตูม กินข้าวผัดกับน้ำมะตูม
เราก็จะปรุงเครื่องทีนี้
อ๋อมันคือไม่ปรุงในนี้
เครื่องปรุงอยู่นี่ครับ
อืม เฮ้ยไม่มีแฟลชเฮ้ย ใส่เลยครับ ดับแรกแม็กกี้ก่อนเลย
ซอสครับซอสมีอะไรก็ใส่ลงไปครับเชฟละมีอะไรก็ใส่ใส่ลงไป
ซอส น้ำมันหอย อืมใส่ทุกอย่างที่จะใส่
อืมอยากได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็เทให้หมาแดกครับ
โอเค
สไตล์เชฟละ แก้ว
เดี๋ยว อะไรต่อเนี่ย ซอสพริก
สักหน่อยสักหน่อย
อืมซอสพริกด้วย ปรุงแบบ ปรุงแบบนอกกระทะครับ ใส่น้ำตาล
น้ำตาลสักนิดครับ เพิ่มความหวาน
มันนิด
ชีวิตนี้ขาดหวานไม่ได้
ๆเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย อะไรวะเกลือ นี่เกลืออยู่นี่
เอารสดีครับรสดีรสดีอ่า
มารสดี
ดีสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย
อืม
อืม
สวย
แจ๋ว
เกลืออีกแล้ว
เมื่อกี้กูใส่น้ำปลายังวะ
ยังยังน้ำปลายัง มันใส่แต่แม็กกี้
<laughs> เอาละ
อืมแต่มันเค็มแล้ว
น้ำปลาสักหน่อยครับเชฟอืม โอเคครับ
ไปต่อ
เรียบร้อย ผัดต่อ
เปิดไฟแรงๆต่อ
ไฟ
โอ้ ตอนนี้เราอยู่สโตผักครับสโตผักของเชฟ โอ้วิวกลางวันไม่เห็น เฮ้ยวิวกลางคืนไม่เห็นตอนกลางวัน หืมหอมกรุ๊บเลย
หอมกรุ๊บเลย
เออ
มันเป็นยังไงครับหอมกรุ๊บนี่
มันแบบหอมแบบคล้ายๆแบบตลบอบอวนอะหอมกรุ๊บ
หอมกรุ๊บเลย
อืม เฮ้ยคือเว้ย กลิ่นออกเค็มๆครับ <laughs> ใส่หลายซอสเหลือเกิน หอมดี รู้สึกหิวขึ้นมาทันที ทันใดเลย ใกล้ได้ที่ครับนี่
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไปละ ผัดให้แห้งสักนิด อื้อหือ
เอ๊ะน่าจะได้แล้วครับน่าจะได้แล้ว
พร้อม เรียบร้อยนี่คือขั้นตอนการทำข้าวผัด
ข้าวผัดเชฟละครับพร้อมขึ้นโต๊ะ
ดูดูสภาพดูสภาพดูดู
รับประทานแล้วครับ
อื
อืมอืมเป็นไงเป็นไง
ม ควันหุยหุย
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เป็นครับเป็นไงครับยังไม่ได้กินนี่
เสร็จแล้วครับเราก็โรยหอมลงไป ว้าบ
อ๋อมีโรยหอมด้วยอืม
นี่เป็นไง
แจ๋ว
เรียบร้อย เจ๋ว
เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งเมนู
ไป
เดี๋ยวคอยชมเมนูต่อไปครับ
ตักมาใส่เลย
อะไรวะ
ตักข้าวใส่หม้อ
มันจะทำอะไรโอ้แต่ข้าวโอ้ โอ้แต่ข้าวทางนี้ เดี๋ยวเราชมอีกเมนูเมนู อืมพร้อมเสิร์ฟ สุดยอดเลยวะเจ็บละ กระทะรั่ว
อยากทานด้วย
เฮ้ยไม่ดิ เชฟละตะหลิวยาว
โอ้ยเวลา น้องสาวทอดปลาครับ
ขอดิขอดิขอดิหลังอ่ะข้างหลังเต็มเลยอ่ะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยอร่อยมากเลยบอกเลย
ตรง
เนี่ย
ตรงติดติดติดตะหลิวเหรอ
ติดติดอ่ะเออติดตะหลิวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวข้างหลังเนี่ยเฮ้ยเอาให้หมด
อ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว อ่า
น่ากินจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราดูเมนูที่สองอันนี้เมนูแรกเสร็จแล้ว